เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ A'Lure Runway รายการที่จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับพวกเราสาว Allure Girl มากยิ่งขึ้น และสำหรับช่วงใหม่นี้เป็นช่วงใหม่แกะกล่อง ที่ไม่เคยมีมาก่อนเราทั้ง 4 คนและสาวๆ Allure Girl ที่เหลือนะคะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับกีฬาที่เรียกได้ว่าเจ๋งๆโดนๆเด็ดๆเลยมิมี่
ต้องถามสามสาวก่อนว่าเคยเล่นกีฬาผาดโผนที่แบบเสียวๆสยิวสยิวอะไรกันมาบ้าง
เขาเคยเล่น
มา
เจ็ตสกี
เจ็ตสกี
เป็นไง
ที่บอกว่าไอ
ล้มเลย
เหินอย่างนี้เลยอ่ะ
ยกล้อเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
แล้วเมื่อเทปที่แล้วนะสดๆร้อนๆพลอยได้ไปถ่ายรายการกับพี่เอมิมา
ใช่
เล่นอะไรนะไอ้ wakeboard
wakeboard
ได้ข่าวว่าล้ม
ล้มกินน้ำไปเกือบหมดบึ้งเลย
โอ้ถึงว่าทำไมพลอยใสแบบว่าเนื้อนมไข่มากเลยอยากกินน้ำในบึ้ง
กินเยอะนะ
ตัวบวมเจียว
ส่วนเขาไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบหวาดเฉวียวอย่างนี้มากเลยอ่ะอยากเล่นบ้าง
คือหวาดเสียวหรือว่าไม่กล้ากันแน่ยา
นะแต่ถ้ามีบันจี้จัมป์ก็อยากจะลองสักครั้งในชีวิตนะ
โอ้ยจริง
เคยกันหรือเปล่าบันจี้จัมป์อ่ะ
ไม่เคยแต่จำจี้จำ
จำจี้มะเขือปอแปะ
แต่ว่ามันก็หวาดเสียวเหมือนกันใช่ไหมจำจี้อ่ะเสียวโดนไงเสียวโดนนิ้วอ่ะ
โดนนิ้วเสียวจิ้มโดนนิ้ว
ค่ะแต่ว่ากีฬาในวันนี้นะคะจะเป็นอะไรนะคะหวาดเสียวสยิวแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเอมิพาคุณผู้ชมนะคะมาเล่นกีฬาผาดโผนสนุกมากเลยนะคะในเบรกนี้กับช่วง Sport Insight นั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะเอมิไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะเอมิชวนเพื่อนห้าวๆมาหนึ่งนาง นั่นก็คือกุ๊กเกล
มาทำอะไรที่ช่อง
สนุกกับฉันหน่อยสิฉันสนุกมากเลยนะ
ฉันงงว่าเธอพาฉันมาที่นี่ทำไม
ฉันจะพาเธอมาชมวิวเมืองพัทยา
ฮะ พัทยาก็ต้องมีทะเลแล้ว
ใช่ ก็นี่ไงเดี๋ยวจะพาไป
ยังไง
ดู เห็นยังอะไร มันคือพารามอเตอร์
นั่งไอ้ตัวนี้
ฮะ
แล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบน
ถูกต้อง สวัสดีค่ะ นี่คือเทรนเนอร์ของเราในวันนี้ให้คุณแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมเป็นครูฝึกของชมรมร่มบินเมืองพัทยาครับ
คืออยากรู้ว่าพารามอเตอร์เนี่ยมันมาฮิตได้ยังไงที่ประเทศไทยอะ
มันเข้ามาประมาณหลายสิบปีแล้วนะครับ ช่วงยุคแรกก็มีคนไทยนะครับไปเรียนกับชาวต่างชาติ แล้วก็นำเข้ามาเล่น
เขามีการแข่งขันกันไหมอะคะ
มีการแข่งขันครับ มีการแข่งขันอยู่นะครับ หลักๆเลยก็จะมีบุคคลนะฮะประเภทบุคคลและประเภททีมทั่วไป เช่น spot landing ก็คือดับเครื่องด้วยความสูงที่คณะกรรมการจัดไว้แล้วก็ลงจุดแม่น
ก็คือเขาจะมี mark เอาไว้
ใช่ครับ
ลงใกล้จุดมากที่สุดคือ
ใช่ครับ บุคคลปฏิบัติก็จะเป็นประเภทนี้
แล้วมันปลอดภัยไหมคะ
ความปลอดภัยนะครับถ้าเราไม่ประมาทมันก็จะปลอดภัยครับว่าลมแรงเราก็ไม่เล่นมีปัจจัยหลายอย่างนะครับเราเล่นตามกฎและกติกาก็จะไม่มีปัญหาครับ
คุณหลงคะชุดพวกเราวันนี้เนี่ยสามารถเล่นพารามอเตอร์ได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ครับไม่ลุ่มล่ามครับพอเล่นได้ครับครับผม
งั้นไม่ใส่อะไรเลยดีกว่า
มันจะเบาๆไปนะ เดี๋ยวครูหลงก็นั่งไปกับเรา
แต่ก่อนที่เธอจะเล่นเครื่องนี้เนี่ยมันต้องมีแบบฝึกหัดก่อนเธอแบบฝึกหัดแรกเนี่ยเราต้องกางร่มเป็น
โอ้โหกุ๊กชุดเธอพร้อมมากอ่ะแล้วนี่เราจะทำอะไรกันมั่ง
พี่เขาบอกว่าตั้งไข่ตั้งไข่เอาตั้งร่มนะตั้งไข่
ตั้งร่มมีวิธีการตั้งร่มยังไงคะ
ก็ขั้นแรกก็เราจะเป็น basic เลยครับเราก็ต้อง เดินถอยหลังตามทิศทางลมที่มาครับถอยหลังเพื่อลมมันก็จะตั้งขึ้นมา
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกับสาย riser นะฮะอุปกรณ์ของร่มอันนี้ก็คือสาย control นะถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายก็ดึงสายข้างซ้ายเลี้ยวขวาก็ดึงสายข้างขวาครับ ตัวนี้คือตัวตั้งร่ม สาย riser A นะฮะ เวลาเราจะเอาร่มขึ้นมาเราก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาพอร่มตั้งเราก็ปล่อยสาย riser A ครับผม riser นะครับนะฮะ เหยียดแขนให้ตึง จับ riser A นะฮะ
จับ A ก่อน
พอร่ม ตั้งขึ้นมา จะถึงหัวเราก็ปล่อย riser ตัวนี้ให้ไม่แล้วก็ปล่อยมือมาอยู่ที่สาย control
อ๋อก็คือ
ครับใช่ครับ
ตั้งทีละอัน
ใช่ครับตอนแรกจับให้ตึง งัดขึ้นมาปึ๊บพอมันพอตั้งแล้วปล่อยมือ ฮะมือจะอยู่ลักษณะคว่ำๆแบบนี้นะเวลาเราดึงเราก็จะดึงมือลง
เหมือนกับก็ต้องฉุดล้างให้มัน
ใช่ครับ
ต้องใช้พลังแขนเยอะมาก
เวลาล่มขึ้นมาเราอย่าออกกำลังแขนตัวนี้มากฮะถ้าเราจะเลี้ยวค่อยดึง
อ๋อ
นะฮะ เหยียดแขนให้ดึงนะครับ1 2 3ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
นี่แล้วก็
ดึงขึ้นปล่อยครับปล่อยปล่อยครับปล่อยมือ
พอตรงแล้วปล่อย
ปล่อยมือ
ระวังตะกล้อง
โอเคครับ
ชอบภาพนี้อ่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปเล่นพารามอเตอร์กันดีกว่าค่ะ
ครับผมครับ เป็นไงบ้างครับ
สวยมากเลยค่ะ
เย็นสบายไหมข้างบน
เย็นมาก ขนตาไม่หลุดด้วยเลยเชื่อมากเลย ตายแกละกุ๊กเกล
เมื่อกี้เธอจะเป็นลมอยู่เลยเธอน่าจะ
เอ้ย มันใช้ได้ แกเอาอันนี้ไปด้วยนะมันช่วยแกได้มากเลยล่ะ
นี่กว่าพารอดใช่ไหม
โอ้ยฉันเกือบให้อาหารปลาแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันโคลงเคลงมากเลยล่ะ ฮะเฮ้ยแกไปแหละดีแล้ว เออไป
กีฬาพารามอเตอร์นะคะสนุกมากหวาดเสียวมาก
ใช่ครั้งหน้าอยากมาอีก
ใช่แล้วนะคะอุ้ยแต่ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะมาเล่นกีฬาพารามอเตอร์ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็มาที่สโมสรแล้วฮะสโมสรร่มบินพัทยา
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
0813948862
มีเว็บไซต์ไหมคะคุณหลง
ไทยพารามอเตอร์นะครับมันจะเป็นจุดศูนย์รวมของนักเล่นร่มบินกันครับ
เอาละค่ะวันนี้ก็แบบว่าหมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะ
ครับ
สัปดาห์หน้านะคะจะเป็นสาวคนไหนที่จะเป็นผู้โชคดีได้ไปเล่นกีฬามันๆในช่วงนี้ก็อย่าลืมติดตามชมในช่วง Sport Insight ค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ Sport Insight ของเรานี่สนุกสวาบสวิว
เหมาะกับคุณเกณฑ์จะสยิวกิ้วเลยด้วยไหม
กิ้วก็ว่ากมา
โอ้โหอันนี้นี่แค่แบบว่าเรียกน้ำย่อยนะจริงๆมีกีฬาอีกหลายอย่างเลยที่พวกเราสาว Allure Girl นะคะก็จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปลองเล่นดูว่ากีฬาไหนเนี่ยที่โดนใจสุดๆที่เหมาะกับพวกเรา
เราจะได้ไปแปลงเพศเราจะได้ไปแปลงเพศ
ไหนเมื่อกี้เธอ
แกจะรีบไปแปลงเพศขนาดนั้น
ทิฟฟานี่และอัลคาซ่าเดินผ่านไป
อยาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เลิศนะ
ชุดพวกเรานี่เลิศสุดแล้วนะ
แต่จริงไม่ใช่
ไปเลย
เราจืดเลยจ้า
เราดูเบานะ
โอเคแต่คราวหน้ามีอะไรต้องคอยติดตามชม
ใช่ค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่แบบว่าตามหาแรงบันดาลใจต้องไม่พลาดช่วงนี้เลยค่ะกับช่วง The One Man Show จะแบบว่าไปตามหาห หนุ่มๆขั้นเทพมาให้แบบ หนุ่มๆหลายคนแบบเป็นมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเป็นแบบ
เขาจะได้แบบเป็นผู้ชายขั้นเทพกับเขาบ้างไง
แล้วรู้หรือเปล่า The One Man Show เนี่ยผู้ชายนี่เจ๋งมากๆเอาเป็นว่านะคะ
ใครอะ
เราไม่บอกไงแต่แบบว่าให้คุณผู้ชมนะคะอดใจรอสักครู่นะคะแล้วพบกันในช่วงหน้าค่ะ